สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง muaizy story อีกแล้วนะคะ ก็นี่นะคะทุกคนหมวยจะมาย้อมผมด้วยตัวเองนะคะ ก็จะเป็นรีวิวย้อมผมด้วยตัวเองนะ หมวยเนี่ยเคยย้อมสีผมมาก่อนแล้ว จะเป็นสีโทนสว่างนะคะ อย่างที่ทุกคนเคยเห็นในคลิปก่อนๆเนาะก็จะเป็นสีบลอนด์สว่างเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้หมวยเคยย้อมสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลแบบสีน้ำตาลเข้มเลยนะคะ แล้วมันก็เกิดการเฟดนะคะ ทุกคนสีมันก็แบบหลุดบ้างอะไรบ้างเนาะแล้วก็ผมใหม่ก็นะคะ จะเห็นได้ว่าสีผมมันไม่เสมอกันเลยนะ ก็ข้างบนจะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีที่ผมจริงๆที่เพิ่งขึ้นใหม่เนาะแล้วก็สีที่ย้อมมานะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วมันไม่เสมอกัน มันก็เลยจะมาย้อมในคลิปนี้นะคะ เลือกใช้เป็นของแบรนด์ kota นะทุกคนนี่นี่นะคะเป็นแบบแบรนด์ที่กำลังดังตอนนี้เลย เพราะว่าแบบเห็นแบบรีวิวใน TikTok เยอะมากนะคะ ก็วันนี้เหมือนจะเลือกใช้เป็นสี Whisper นะคะ กับสีเทานี่นะสองสีนี้ผสมกัน เดี๋ยวเราจะมาลองผสมดูนะคะ ทุกคนว่าสองสีนี้ผสมกันแล้วแบบย้อมผมแบบเนี้ยมันจะออกมาเป็นสีประมาณไหนนะคะ แล้วก็วันนี้เหมือนจะไม่กัดผมนะทุกคนก็คือจะย้อมแบบแบบนี้ไปเลยนะคะ ดูว่ามันจะออกสีไหมหรือว่ายังไงเนาะก็ตัวนี้นะทุกคนก็คือเห็นที่เขาแบบมีดาวมงนาม่าอะไรกันเนี้ยว่าแบบเออเป็นสีออร์แกนิกอะไรเงี้ยแล้วทำไมแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะก็หมวยก็ไปอ่านมานะคะ ก็คือแบบเขาอะบอกว่าเขาไม่ได้เคลมว่าเป็นแบบออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์คือเขาบอกว่ามีส่วนผสมของออร์แกนิกนะคะ ที่แบบว่าช่วยบำรุงให้ผมเนี่ยไม่เสียเยอะ จริงๆการย้อมผมอะทุกคนคือมันแบบยังไงผมมันก็ต้องเสียอยู่แล้วเนาะแบบเสียมากเสียน้อยเนาะก็แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะคะ แต่ก็ตอนนี้ก็คือเขาบอกว่าไม่ได้เป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าสีย้อมผมนะทุกคนมันไม่มีคำว่าออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าการที่สีผมจะเปลี่ยนได้อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเคมีใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็ตามนั้นเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีแบบวิธีใช้บอกนะ แต่จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนแต่ก็มีรูปบอกนะ ตรงนี้ข้างหลังนะคะ แล้วราคาคือแบบราคาดีมากกล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะทุกคนข้างกล่องนะคะเขาบอกว่าให้ สีมาหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ developer นะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตรแล้วก็มีถุงมือถุงมือมาให้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะแกะให้ดูนะ คือแบบกลิ่นแบบมันออกแบบยังไงไม่รู้ทุกคนจริงๆเขาบอกว่าเป็นกลิ่นกลิ่นโสมนะคะ แต่มันก็ไม่รู้ว่ากลิ่นโสมมันเป็นกลิ่นยังไง แต่ว่ามันไม่ได้ฉุนเลยนะ เปิดออกมาก็คือแบบกลิ่นแบบ เหมือนสมุนไพรอะถุงมือแบบนี้มาให้นะคะ ในกล่องก็จะมีนี่สามชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้สองตัวนี้ผสมกันนะทุกคนเหมือนแบบย้อมผมปกติเลยนะคะ นี่อันนี้อีกกล่องหนึ่งอันนี้เป็นสีเทานี่นะที่จะใช้ผสมกันนะคะเราจะใช้อัตราหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะ ก็คือใช้หนึ่งอย่างละหนึ่งกล่อง เพราะว่าผมเราก็ยาวแบบเลยไหลมาแล้วก็น่าจะต้องใช้สองกล่อง คือสีเขามีให้เลือกแบบหลายสีเลยนะทุกคนเหมือนก็เน้นเป็นโทนน้ำตาลละกัน เพราะว่าแบบว่ามันจะได้ดูแบบว่า everyday อ่ะ คือแบบมันสีมันเฟดไม่เยอะเท่าสีแบบแฟชั่นอะไรอย่างงี้เนาะ แฟชั่นนี่คือมันจะค่อนข้างที่จะแบบดูแลยากอะไรเงี้ย เราต้องใช้แบบแชมพูโดยเฉพาะเนาะ แต่สีน้ำตาลก็คือแบบเออสระปกติก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็สีเทานี่นะคะ เดี๋ยวเหมือนจะมาผสมให้ดูนะว่าผสมยังไงนะคะ ก็จะมีตัว developer นะคะ อยู่สองอันเนาะ ก็แกะจากกล่องเมื่อกี้มาเลยนะ แล้วก็เหมือนจะใช้สีนะคะ ทุกคน สีย้อมเนี่ยใส่ไปก่อนเลย อัตราส่วนก็หนึ่งต่อหนึ่งเนาะ บีบลงไปเลยนะทุกคน ก็ใช้อีกสีนะคะ เทานี่เนาะ บีบลงไปพร้อมกันเลยนะ เราจะคนแบบ mix ไปเลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะใส่ developer นะทุกคนใส่ลงไปเลย ใส่สองขวดไปเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็คนคนจนแบบว่าเนื้อมันเข้ากันดีแล้ว มันก็จะเปลี่ยนสีนิดหน่อยออกสีแบบน้ำตาลนิดนิดๆนะคะ ทุกคนครีมครีมเนาะนี่เนื้อก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า <laughs> สองสีเนี้ยย้อมออกมานะคะ แล้วมันจะแบบได้สีโทนประมาณไหนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มย้อมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะทุกคนเหมือนจะใช้ตัวผ้าคลุมตรงนี้นะคะ เอามาคลุมไม่ให้มันเลอะเสื้อเลอะอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้เขาไม่ได้มีแถมให้นะทุกคนตัวผ้าคลุมนะ คือของหมวยเองนะคะ มันย้อมที่ร้าน เขาก็จะมีที่คลุมให้กันแบบมันมันเลอะนะคะ ทุกคน เลอะเสื้อผ้าเราอะไรเงี้ย แล้วก็จะแบ่งผมนะคะ แบ่งครึ่งผมนะ นี่แบ่งประมาณนี้ เราก็จะย้อมจาก ด้านหลังก่อนนะคะ ใส่ถุงมือนะคะ ทุกคน คือสำคัญมากๆเลยก็คือต้องใส่ถุงมือ ทุกครั้งไม่อย่างนั้นมันจะเลอะ แล้วก็อาจจะแบบกัดมืออะไรอย่างเงี้ยเราได้เนาะ นี่นะทุกคนใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้มือเลยนะคะ ควักขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ป้ายไปที่ผมเลย ขั้นตอนแบบย้อมอะไรเงี้ย ถ้ามีคนช่วยก็จะดีมากๆนะ แต่อันนี้เราก็จะมาย้อมให้ดูนะคะ แบบย้อมด้วยตัวเอง ทุกคนก็คือแบบย้อมแล้วมันแบบกลิ่นแบบไม่ฉุนเลยนะ คือข้อดีของเขาก็แบบตามที่เขาเคลมเลยแหละ ว่าแบบเออกลิ่นไม่ฉุนจริง ปกตินะ ถ้าแบบว่าเราย้อมผมอะไรเงี้ย คือมันจะแบบมันจะมีกลิ่นอะกลิ่นเคมีอะแรงมาก แต่อันนี้ก็คือกลิ่นแบบแทบไม่มีเลยนะ เนี่ยคือย้อมใกล้จมูกใกล้อะไรเงี้ย คือไม่มีความแบบแสบใดๆ หรือว่าแบบว่า กลิ่นฉุนอะไรเลยอะออกแนวสมุนไพรอะบอกไม่ถูกทุกคน แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นสมุนไพรเนาะ มันก็เลยดูแบบ แต่สำหรับเรามันก็ไม่ได้หอมไม่ได้เหม็นนะ มันก็แบบเออปกติเนาะ ไม่ได้แบบ แต่ก็ดีกว่าที่แบบมันมีกลิ่นฉุนแรงอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามอย่าย้อมติดหนังหัวจนเกินไปนะทุกคน มันอาจจะแบบว่าระคายเคืองได้เนาะ เพราะว่าเราต้องทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ วิธีการย้อมผมอะไรเงี้ย หมอก็ไปศึกษามาอยู่เนาะ ก็แบบเขาไม่ให้ย้อมชิดหนังหัวเกินไป หรือว่าย้อมแบบติดหนังหัว นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วนะคะทุกคนใครที่แบบว่าเวลาย้อมผมแล้วแสบหัวอะไรเงี้ยแนะนำว่าอย่าไปย้อมติดหนังหัวเกิน เว้นช่วงโคนไว้ด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะด้านหลังเนาะด้านในนะคะ เดี๋ยวก็ปล่อยผมลงมา ใครที่ผมโคนดำเหมือนหมวยนะแนะนำว่าย้อมตรงปลายขึ้นไปก่อนนะคะเพราะว่าตรงปลายเนี่ยคือมันไม่รู้ว่ามันจะแบบติดมากน้อยแค่ไหนนะคะว่าโคนดำเนี่ยมันเป็นผมขึ้นใหม่แล้วเวลาแบบลงสีลงอะไรไปเนี่ยมันจะติดเร็วมากแล้วบางทีสีมันอาจจะแบบไม่เสมอกันได้นะทุกคน ค่ะทุกคนหมวยก็จับเวลาครบ ยี่สิบห้า นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตรงซอกคอตรงที่มันแบบเลอะอะทุกคนเราก็พยายามเช็ดรีบๆเช็ดนะคะไม่งั้นเนี่ยสีมันจะติดนานเนาะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าเริ่มติดนะทุกคนมันมันไม่แน่ใจอะเพราะว่าสีผมเดิมเหมือนก็สีเข้มอยู่แล้วเนาะแล้วก็ย้อมสีน้ำตาลไปเดี๋ยวเราจะไปล้างนะคะแล้วก็ไดร์ผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมา finish look ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าสีมันออกมาโทนประมาณไหนนะคะเนี่ยข้างบนจากสีดำมันก็เริ่มออกสีแบบน้ำตาลน้ำตาลแล้วนะคะเดี๋ยวไปล้างผมก่อนนะคะ ค่ะทุกคนก็ย้อมเรียบร้อยแล้วนะคะกับการย้อมสีผมด้วยตัวเองก็คือแบบไม่ยุ่งยากเลยนะทุกคนจับมาผสมนะคะแล้วก็ป้ายที่ผมให้เรียบร้อยก็เหมือนก็จับเวลา ยี่สิบห้า นาทีเหมือนก็ก็ไปล้างออกนะคะทุกคนก็ใช้แบบน้ำยาสระผมปกติเลยนะคะแล้วก็ใส่ครีมนวดนะอันนี้ก็คือเป่าแล้วก็ไม่ได้หนีบผมอะไรใดๆเลยนะทุกคนผมมันก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งสีที่ได้เนี่ยก็คือแบบพอใจมากเพราะว่าหมวยอยากได้โทนแบบนี้อยู่แล้วนะทุกคนอันนี้ให้ดูใกล้ๆนะคะสีมันจะเป็นสีน้ำตาล แบบ natural brown นะทุกคนเนี่ยประมาณนี้นะคะในห้องนี้ค่อนข้างที่จะมืดนะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะไปถ่ายข้างนอกให้ดูเนาะว่าแบบแสงธรรมชาติเนี่ยมันจะสีผมประมาณไหนนะคะเพราะว่าดูข้างหลังก็คือมืดมากนะคะทุกคนแบบมันดูไม่ค่อยออกเนาะในกล้องอ่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายข้างนอกให้ดูแล้วก็ขึ้นวิดีโอให้ดูอีกทีนึงนะคะแล้วก็พอย้อมออกมานะทุกคนคือผมมันก็ไม่ได้แห้งแบบแห้งเสียเลยนะทุกคนมันเหมือนแบบเหมือนก่อนที่เหมือนจะย้อมนั่นแหละคือผมมันก็ประมาณนั้นเนาะเพราะว่าเออเราต้องรู้ตัวเองเนาะว่าแบบเราทำสีผมบ่อยไหมนะคะแล้วก็ยิ่งของหมวยเองเนาะย้อมประมาณสี่รอบได้นะคะทุกคนในรอบหกเดือนนะก็คือแบบเราย้อมสีอ่อนมาแล้วเราอยากให้ผมมันเข้มแล้วก็แบบย้อมแบบบ่อยอะไรเงี้ยคือสีมันก็หลุดบ้างอะไรบ้างก็ย้อมเติมไปนะคะคือเราก็ต้องรู้เนาะว่าแบบผมเราเสียประมาณไหนแล้วก็บำรุงแบบแบบนั้นนะคะทุกคนก็คือการย้อมผมอ่ะมันก็ต้องมีบ้างเนาะในการที่แบบผมมันจะแห้งอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างนะคะก็บำรุงกันไปนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะหมวยก็มาย้อมผมให้เพื่อนๆดูเนาะเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมวยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะ